คุณผู้ชมคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ค่ะ บุกไปจับกุมช่างภาพรายหนึ่ง ซึ่งเป็นช่างภาพคอสเพลย์นะคะ อายุ ยี่สิบแปด ปี มีการสะสมคลิปอนาจารเด็กค่ะ อ้างบอกว่าเก็บเอาไว้ดูเองเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นรสนิยมส่วนตัวค่ะ โดยไม่ได้ส่งต่อไปข้างนอกหรือว่านำไปขายเรียกเก็บเงินแต่อย่างใดค่ะ มาอีกแล้วช่วงนี้นะคะ จับกุมกันบ่อยครั้งมากๆเลยสำหรับคนที่มีคลิปอนาจารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคลิปลามกอนาจารเด็ก หรือว่าเยาวชน หรือว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ครับโอ้โหเนี่ยฮะผู้ต้องหาเนี่ยตัวสูงเชียว
เออ ค่ะ
นะครับเจ้าหน้าที่ก็วิธีการนะครับเวลาไปเจอตัวก็อ่านให้ฟังว่ามีความผิดในข้อหาหรือว่ากระทำความผิดฐานอะไรบ้างนั่นเอง
อืม ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่ารอบนี้เป็นเรื่องของคลิปอนาจารเด็กนะคะ โดยทางด้านของพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชา ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน อาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ดำเนินการอย่างเร่งด่วนค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิต่อเด็กค่ะ โดยกลุ่มงานต่อต้านการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ต หรือชุดไทยแคกได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานจนทราบตัวผู้กระทำความผิด และสามารถขออำนาจศาลออกหมายค้นเป้าหมายได้สำเร็จค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา พันตำรวจเอกรุ่งเลิศคันธจันทร์ท่านเป็นผู้กำกับกลุ่มงานต่อต้าน การล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ต ได้มีการนำกำลังชุดไทยแคกนะคะ พร้อมกับหมายค้นศาลจังหวัดสมุทรสาครบุกเข้าไปตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ หก ตำบลกระทุ่มแบน อำเภออ้อมน้อย จังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็ไปพบนายเอค่ะ นายเอคนนี้แหละนะคะ ที่คุณอั้นบอกว่าตัวสูงๆเมื่อสักครู่หนึ่งนะคะ ใส่เสื้อยืด แล้วก็กางเกงขาสั้นอยู่ภายในบ้านพัก อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะคุณผู้ชม เป็นบุคคลเป้าหมายซึ่งอยู่ภายในบ้าน จึงได้พาเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้น แล้วก็ไปพบของกลางเป็นโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Apple จำนวนหนึ่งเครื่อง แล้วก็มี external hard disk อีกจำนวนหนึ่งเครื่องด้วยกันค่ะ คือต้องบอกว่าจากการตรวจสอบข้อมูลในอุปกรณ์ของกลางดังกล่าวเนี่ยนะคะ พบการเข้ากลุ่มสื่อลามกอนาจารเด็กบนแอปพลิเคชันแบน ซึ่งภายในกลุ่มนั้นมีสื่อลามกอนาจารเด็กเป็นจำนวนมากค่ะ แล้วก็ในส่วนอุปกรณ์ external hard disk เนี่ยนะคะ ยังพบสื่อลามกอนาจารเด็กอีกจำนวน สี่พัน กว่าไฟล์ด้วยกัน
เยอะมากๆสี่พัน
ใช่ค่ะ
ไฟล์นะครับหรือเข้าใจง่ายๆก็คือประมาณ สี่พัน คลิปนะครับอาจจะรวมทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็รูปภาพด้วย
อืม ค่ะ
เยอะมากๆเลยทีเดียวเนี่ยฮะเขาเหมือนแบบเก็บเอาไว้ในคลังก็คือในคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็แยกเป็นโฟลเดอร์เนี่ยฮะก็ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญนะที่เจ้าหน้าที่ตรวจพบนั่นเองครับ
อืม ใช่ ค่ะ เยอะมากจริงๆค่ะ จากการสอบสวนผู้ต้องหาเนี่ยให้การยอมรับสารภาพบอกว่าตนเองไม่ได้ทำงานประจำนะคะ มีเพียงการรับจ็อบเป็นช่างภาพ ถ่ายภาพคอสเพลย์ทั่วไป แต่ไม่เคยรับงานถ่ายภาพให้กับเด็ก เพียงแค่ตนเองนั้นเนี่ยมีรสนิยมทางเพศ ในการชอบดูสื่อลามกเด็กเท่านั้น จึงได้เก็บคลิปต่างๆ เอาไว้เพื่อดูเอง ไม่ได้แชร์ต่อหรือว่าขายคลิปแต่อย่างไรนะคะ คือต้องบอกว่าเขาเนี่ยเก็บไว้ดูเองเลย เขาไม่ได้เอาคลิปนี้ไปปล่อยออกข้างนอก ไม่ได้เอาไปขาย ไม่ได้รับเงิน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะมีการนำอุปกรณ์ทั้งหมดไปตรวจสอบ แล้วก็ขยายผลเพิ่มเติม หากพบว่ามีการหลอกลวงเด็ก หรือว่านำคลิปเด็กไปแสวงหาผลประโยชน์ หรือนำไปจำหน่ายนะคะ ก็จะมีความผิด เบื้องต้นค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา ครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็ก เพื่อแสวงหาประโยชน์ในทางเพศสำหรับตนเองหรือผู้อื่น พร้อมกับตรวจยึดอุปกรณ์ของกลาง ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ครับเนี่ยนะฮะก็ยังคงมีกรณีดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จับกุมได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวที่มันเป็นคลิปอนาจารและก็เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนแม้ว่าเจ้าตัวเขาจะอ้างว่าเป็นรสนิยมหรือว่าความชื่นชอบส่วนตัวก็ตาม
ค่ะ
นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเชื่อได้ไหมนะคุณรัน
อืม
นะที่อ้างว่าเก็บไว้ดูนะฮะแต่ว่าไม่ได้มีการส่งขายนะครับหรือว่าแชร์ต่ออะไรทำนองนั้น
ค่ะ เออ
นี่นะครับเดี๋ยวคงจะมีการขยายผลหลังจากนี้ต่อไป
เมื่อสักครู่แอบเห็นนะคะ เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นเนี่ยภายในห้องเหมือนมีอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยคุณอั้นเหมือนมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ คือไม่แน่ใจว่าเป็นอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าเซ็กทอยหรือเปล่า เป็นอุปกรณ์ที่เขาอาจจะสั่งมาเอามาไว้ในห้องของเขาเนี่ยอุปกรณ์ก็คือค้นออกมาเต็มเลยนะคะ
ฮะ
เอามากองไว้ด้านบนเตียงนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบแล้วก็ตรวจค้นคือต้องค้นทุกจุดอะนะภายในบ้าน
ครับ
ไม่แน่ใจว่าเขาเก็บอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าครั้งนี้ก็คือต้องบอกว่าไฟล์เยอะจริงๆนะคะ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเลยนะคะ เรื่องของคลิปอนาจารเด็กนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถตามตัวจนเจอนะคะ แล้วก็ไปจับกุมถึงที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ครับคือปกติแล้วที่เรานำเสนอข่าวส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแอปพลิเคชัน X นะครับหรือว่า Twitter เดิมหรืออาจจะเป็น
ค่ะ เออ
OnlyFans นะครับที่มีการเก็บค่าสมาชิกอันนี้มี
อ่า
แอปพลิเคชันแบนใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคุณรันนะฮะอาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางหรือเปล่านะฮะที่กลุ่มคนเหล่านี้
ค่ะ
เอาไว้ในการที่จะปล่อยคลิปหรือว่าเข้าไปดูดคลิปอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ ค่ะ อันนี้ก็คือต้องบอกว่าอ่ะโดนจับไปนะคะ
นี่นะฮะ
แล้วก็ยังไงก็มีการแจ้งข้อหาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยยึดของกลางด้วยนะคะ ส่งไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ